สวัสดีครับผมช่างแม็กจากร้าน Smile IT Service นะครับวันนี้อยู่เครื่องโตชิบ้านะครับผม อันนี้ก็ทำการเปลี่ยนตัว SSD นะครับเดี๋ยวก็ไปทำการเปลี่ยนกันเลยนะครับผม อย่างแรกก็ ก่อนที่จะทำอะไรนะครับต้องถอดแบตออกก่อนนะครับผม เพื่อกันไม่ให้เครื่องช็อตนะครับต้องถอดแบตออกก่อนเลยแล้วก็ ตอนเนี้ยฮาร์ดดิสก์จะอยู่ ไม่ต้องแกะเยอะนะครับฮาร์ดดิสก์จะอยู่ข้างในแค่ส่วนนี้เราก็ ขันน็อตออกมาเลยครับผม ก็เปิดฝาออกมาครับผม ฮาร์ดดิสก์จะอยู่ตรงนี้นะครับ อ่าตอนนี้จะ มีน็อต ยึดฮาร์ดดิสก์อยู่ตรงนี้นะครับผม ตัวนี้จะเป็นถอดแบบถอยหลังแต่ว่าจะติดตัว ซีดีรอมเราก็ถอด ซีดีรอมออกก่อนนะครับ ขันน็อตออกก่อนนะครับผม แล้วถอย ซีดีรอมออกไปก่อนอ่า อันนี้ก็จะมีพื้นที่ในการดึงฮาร์ดดิสก์กลับนะครับ เราจะดึงกลับเลยแล้วก็ยกขึ้นได้เลยนะครับผม นี้เราก็จะขันน็อตยึดตัว ล็อก เอส เอส ดี นะครับผม ครับ เรียบร้อยเราก็จะถอดฮาร์ดดิสก์ออกมาเรียบร้อยนะครับผม นี้ก็จะอัปเกรดใส่ เอส เอส ดี นะครับ นี่ครับเป็น เอส เอส ดี ตัวใหม่นะครับที่เราจะใส่เข้าไป ก็ วางดูนะครับเหมือนเดิมนะครับผมก็ขันน็อตได้เลย วางเลยให้เหมือนเดิมนะครับ ครับขันน็อตเข้าไปได้เลยครับผม ตัวนี้เปลี่ยน เอส เอส ดี ไม่ยากครับผม จะใส่กลับเข้าไปยกขึ้นมานิดนึงครับให้เข้าล็อก แล้วก็ดันกลับเข้าไปครับผมนี่ครับเรียบร้อยแล้วก็ขันน็อต พอขันน็อตเสร็จ น็อตยึดตัว เอส เอส ดี เสร็จปั๊บแล้วก็ ดันตัว ซีรอมกลับเข้ามานะครับผมแล้วก็ขันน็อตยึดกลับเข้าไปเหมือนเดิมครับ ครับแค่นี้ครับผมแล้วก็ปิดฝาตัวฝาหลัง กลับคืนนะครับผม นี่ครับผม หลังจาก ปิดฝาเรียบร้อยครับ ก็กลับใส่แบตเหมือนเดิมครับผม นี่ครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับผมเครื่องก็พร้อมใช้งานได้แล้วครับ สำหรับท่านใดครับที่ต้องการใช้บริการของทางเรานะครับ ก็ติดต่อที่เพจ Smile IT Service ได้เลยนะครับ วันนี้ช่างแม็คขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ